สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะ มา พาทำเชื้อเห็ดนะครับ เห็ดที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือเห็ดขมนะครับ นี่ครับ เราจะนำเห็ดขมมาขยำนะครับ ขยำให้ละเอียดอย่างนี้นะครับ ขยำใส่น้ำนะครับ ที่สำคัญนะครับ น้ำ ควรจะเป็นน้ำฝนหรือน้ำ จากสระนะครับ น้ำบาดาลหรือน้ำประปาใช้ไม่ได้นะครับ จะทำให้เชื้อเห็ดไม่เกิดนะครับ ถ้าใครมีเครื่องปั่นยิ่งดีครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับ ขยำไปขยำ ซึ่งขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะนำ นี่ครับ พลาสติกครับ เอามาปิดไว้นะครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ นี่ครับ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทิ้งไว้สักหนึ่งวันนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นี่คือ ต้นยูคาที่ผมปลูกไว้นะครับ ครับ ใครมีต้นยูคานะครับ จะสร้างรายได้ จากการขายเห็ดขมนะครับ เพาะเห็ดขมขาย ซึ่งเห็ดขมในราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทนะครับ เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เดี๋ยวอีก หนึ่งวันเราจะมาชมนะครับ จะพามา วิธีการลดนะครับ เรามาดูหลังจาก สองวันนะครับ ผมทิ้งไว้สองวันนะครับ ตอนแรกว่าจะวันเดียวนะครับ เมื่อวานฝนตกครับ มาไม่ได้ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใช้เป็นรถเลยครับ มาดูวิธีลดครับ นี่ครับ ลดลงไปเลยครับ นี่ครับ ผมก็จะลดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ รอดูนะครับ ว่าเห็ดมันจะเกิดไหม หลังจากรดก็ รอฝนอย่างเดียวครับ ถ้าฝนตกมันก็เชื้อมันก็จะเดินครับ รดใต้โคนก็ได้นะครับ รดไปอย่างนี้เลยครับ พอฝนมาเชื้อมันก็จะกระจายเองนะครับ ก็จะ เกิดเยอะครับ ถ้าใครจะผสมน้ำเพิ่มก็ได้นะครับ อัตราก็ เชื้อเห็ดหนึ่งส่วน น้ำเพิ่มอีกสองส่วนครับ ครับ ลดหมดแล้วครับ หลังจากนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็ รอฝนอย่างเดียวนะครับ ฝนตก พอ อากาศอบอ้าวสักหน่อยเห็ดมันก็เกิดครับ สำหรับ การเพาะเห็ดเชื้อ เชื้อเห็ดขมในวันนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ